สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ DIY Kaset นะครับผมหมอเดียวนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์ ผักสลัดนะครับ สำหรับ ผักที่เราปลูกไว้กินเองเนี่ยผักสลัดเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้ต้องการปลูกเพื่อจำหน่าย ต้องการปลูกปริมาณเยอะๆเราแค่ปลูกไว้ เพียงพอสำหรับการบริโภคในครัวเรือนนะครับก็ มีข้อแนะนำอย่างนี้นะครับเรา ไม่จำเป็นที่จะต้อง ซื้อเมล็ดพันธุ์ทุกครั้ง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับต้นพันธุ์ที่ผมเก็บไว้อันนี้เป็น นะครับเมล็ด ของ green oak นะครับนี่เป็นเมล็ดของ green oak นี่พร้อมที่จะนำไปเพาะต่อนะครับ อีกอันนึง ก็จะให้ดู เมล็ด อันนี้เป็นเมล็ดของ butterhead อ่านะครับนี่ butterhead นะครับต้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะ butterhead butterhead จะมีใบใหญ่เหมือน อ่าลักษณะใบเขาจะเหมือนกุหลาบเดี๋ยวผมให้ดูในต้นเขาอันนี้เป็น อันนี้เป็นอ่า green oak นะครับนี่ butterhead ครับ ทรงดอกเขาจะสวย เหมือนดอกกุหลาบ นะครับใบก็จะใหญ่ อันนี้เป็น butterhead นะครับส่วน นะครับสีแดงๆนี่ก็จะเป็นอ่า red oak นะครับ ทีนี้มาดูมาดูที่ดอก นะครับอันนี้ก็อันนี้ถือว่าเป็นดอกแก่ที่พร้อมจะนำไปเพาะได้ นะครับฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะเก็บเมล็ดเพื่อไปขยายพันธุ์เนี่ยเราก็เอาจะไว้แค่ต้นหนึ่งอันนี้ก็เอาต้น butterhead ไว้ต้นหนึ่งนะครับตรงโน้นก็ต้น green oak ไว้หนึ่งต้นอันนี้ก็อาจจะเก็บไปเยอะหน่อยอันนี้มีทั้งต้น red oak แล้วก็ ก็จะไว้สักสองสามต้นนะครับ อันนี้ก็ เป็นต้น green oak นะครับฉะนั้น ถ้าเราปลูกผักแนวตั้งอาจจะเป็นคอนโดผักหมักปุ๋ยแบบนี้หรือเป็น แบบไม่ใช้ดินแบบโน้นเราก็สามารถที่จะเก็บ ต้นพันธุ์เอาไว้ได้แล้วก็นำเมล็ดนะครับตรงนี้นะครับ เมล็ดที่พร้อมที่จะนำไปเพาะอย่างนี้ อันนี้เป็นเมล็ดที่นำจะเพาะ นี่นะครับ ในหนึ่ง ในหนึ่งดอกก็จะมีประมาณ นะครับ สิบ นะครับสิบถึงสิบห้าเมล็ดประมาณนี้นะครับก็ อันนี้เป็นเมล็ดของ butterhead นะครับอันนี้เป็นเมล็ด green oak ทีนี้วิธีการเพาะนะครับ ก็ใช้ได้สามวิธี วิธีแรกนะครับเราก็ เอา ฟองน้ำใส่ถาดอย่างนี้แล้วก็เติมน้ำไปครึ่งหนึ่งของฟองน้ำนะครับอาจจะเติมขึ้นมาสัก นะครับประมาณสักเซนหนึ่งนะครับแต่ไม่ให้ท่วมฟองน้ำนะครับหลังจากนั้นเราก็ ฟองน้ำที่เราซื้อมาเนี่ยเขาชอบเขาจะกรีดเป็นร่อง นะครับ เขาจะเปิดไว้อย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับเขาจะเปิดไว้อยู่แล้วนะครับเราก็หย่อนเมล็ดลงไปในร่องนี้ได้เลย นะครับหนึ่งเมล็ด นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า หนึ่งเมล็ดต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งอ่าช่องที่เขากรีดไว้นะครับมันจะเป็นช่องลูกบาศก์อย่างนี้นะครับ อ่าฟองน้ำที่เขากรีดไว้อย่างนี้ เราก็ใส่เข้าไปจนเต็มแล้วก็ เติมน้ำอย่าให้น้ำแห้งนะครับแล้วก็อาจจะใช้ป๊อกกี้ฉีดพ่นน้ำสักประมาณ ยี่สิบ วันนะครับต้นกล้าก็จะ พร้อมที่จะหย่อนลงไปใน คอนโดผักแนวตั้งแบบนี้หรืออาจจะไปใส่ ในช่องปลูกในคอนโดผักหมักปุ๋ย อันนี้แบบเป็นถังอันนี้แบบเป็นถุง นะครับได้เลยนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็ง่ายอีกแบบหนึ่งครับเราสามารถที่จะเอา เมล็ดที่เราเก็บได้จากต้นอย่างนี้ ไป เพาะในถาดเพาะวิธีการตรงนี้เราก็อาจจะใช้พิษมอสหรือใช้ขุยมะพร้าวผสมกับแกลบดำแล้วก็ใส่ลงไปตาม ช่องถาดเพาะอย่างนี้นะครับแล้วก็หย่อนเมล็ดลงไป นะครับหลุมละหนึ่งเมล็ด หลุมละหนึ่งเมล็ดนะครับพออายุยี่สิบวันเราก็ถอนตรงนี้ไปปลูกไปปลูกตรงนี้ได้หรือ ถ้าเราจะปลูกแบบ ไม่ใช้ดิน นะครับเราก็ นำต้นกล้าที่เราได้ตรงนี้ไปล้างน้ำแล้วก็ นะครับไปห่อด้วยในก้อนฟองน้ำตัวนี้ก่อนนะครับห่อด้วยก้อนฟองน้ำเสร็จแล้วก็หย่อนลงไปใน ในช่องช่องปลูกมาแบบแบบไม่ใช้ดิน นะครับ มันจะเป็นฟองน้ำอยู่อย่างนี้นะครับนี่นะครับให้ดูนะครับ ก็จะมีรากหักอยู่แล้วก็แล้วก็หย่อนลงไป ในช่องนี้ นะครับ อีกวิธีหนึ่งวิธีที่สาม นะครับวิธีที่สาม ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่า เราสามารถที่จะหย่อนเมล็ด อ่าเมล็ดที่เราได้อย่างนี้นะครับ อาจจะหย่อนเผื่อไว้อันนี้นะครับอาจจะเนี่ยใส่ไป สามสี่ ต้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วสองต้นนะครับผมจะใส่ไป นะครับเกือบ สี่ห้า เมล็ด นะครับห้าเมล็ดเลย นะครับต่อ ต่อช่องปลูกเป็นช่องๆอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้ก็กำลังเริ่มขึ้นอันนี้เพิ่งเพิ่งใส่ไปได้ห้าวันนะครับก็จะมีขึ้นมาแล้วอันนี้รู้สึกว่าจะเยอะพอสมควรนะครับเกือบ หก ห้า หกต้นนะครับอันนี้ก็เริ่มเริ่มขึ้นมาแล้วครับ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับข้างบนเราก็หว่านลงไปเลย นะครับนี่ก็จะมีเมล็ดผักงอกขึ้นมาฉะนั้น วิธีการนะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องการที่จะซื้อเมล็ด ผักสลัดบ่อยๆเราก็เลือกไว้ต้นหนึ่งหรือสองต้นแค่นั้นเองครับก็เพียงพออันนี้ขนาด butterhead แค่ต้นเดียวนะครับ ก็ได้เมล็ดโอ้หลายร้อยเมล็ดมากนะครับเพียงพอสำหรับที่จะปลูกแค่นะครับ ห้าสิบถึงร้อยต้นนี้สบายมากก็เอานำเมล็ดมาเพาะแบบไม่ใช้ดินเพาะในฟองน้ำอาจจะเพาะในถาดหลุมแบบนี้หรือว่าอาจจะหย่อนเมล็ดลงไปในช่องปลูก ช่องปลูกเหล่านี้เลยนะครับนี่ครับช่องปลูกที่เราใส่ดินปลูกเอาไว้เราก็หย่อนเมล็ดลงไปเลยนะครับนะครับ แต่ถ้าเรา เพาะในฟองน้ำอย่างนี้เพาะแบบไม่ใช่ดินนะครับประมาณยี่สิบวันนะครับเราถึงจะนำไปใช้ได้หรือเพาะในถาดหลุมยิงก็ประมาณยี่สิบวันถึงจะนำมาหย่อนลงในคอนโดผัก แนวตั้งแบบไม่ใช้ดินแบบนี้ได้ นี่นะครับ พออายุ พออายุได้ประมาณยี่สิบวันนะครับ เราถึงเอามาหย่อนนะครับอันนี้ก็ ผักอายุประมาณสักเกือบสามสิบวันละนะครับสามสิบวัน นะครับ อันนี้ก็จะมีทั้ง green oak red oak butterhead นะครับ ก็จะเป็นวิธีการที่จะเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่จะ ปลูกผักสลัดแล้วก็มีเมล็ดผักหมุนเวียนนะครับปลูกได้ทั้งปี ซึ่งก็จะทำให้เราไม่ต้องซื้ออีกเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านที่ติดตามช่อง diy kaset ก็อย่าลืมเอาไปทดลองทำดูนะครับเราเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับจากที่เราปลูกไว้ได้เลยไม่ต้องซื้ออีกขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ